ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนเคหะทุ่งสองห้องวิทยา 2 เขตหลักสี่นะครับ วันนี้ครับมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ในเรื่องของพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดทุกชนิดครับ วันนี้ครับบอกได้เลยครับว่าเนื้อหาสาระครบถ้วนครับ มีการให้ความรู้จากสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับ และจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบครับและที่สำคัญครับวันนี้ครับมีการ แนะนำเทคนิคการเต้น cover dance ครับจาก วง High Girl ซึ่งอยู่ในชมรม Cover Dance Anti Smoking Thailand ครับและ น้องๆที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับได้มีการประกวดวาดภาพครับเดี๋ยวใครจะได้รับรางวัลและภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามผมมาครับ
ทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
และที่อยู่ข้างผมนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเคหะทุ่งสองห้องวิทยา 2 ครับสวัสดีครับผอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผอครับอยากให้ผอกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ที่เราจัดกิจกรรมในวันนี้คือในเรื่องของการรณรงค์นะคะไม่ให้เด็กวัยรุ่นใส่ใจในเรื่องของบุหรี่และสิ่งเสพติดค่ะ จุดประสงค์ของเราก็คือต้องการที่จะกระตุ้น แล้วก็ต้องการที่จะป้องกันในเรื่องของให้เด็กและเยาวชนของเราโดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาของเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเป็นอันตรายและมีโทษต่อเยาวชนที่จะเป็นตัวสำคัญที่จะพัฒนาชาติค่ะ
ครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับคุณสมชายโต๊ะอีสอนนะครับนักจิตวิทยาคลินิกจากสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับสวัสดีครับคุณรอนครับ
สวัสดีครับ
คุณรอนครับอยากจะให้คุณรอนเนี่ยบอกน้องๆครับว่าในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากับเยาวชนยุคใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีการต้องห้ามอย่างไรบ้าง
ครับผมก็จริงๆแล้วทราบว่าในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์ยาสูบที่เป็นรูปแบบใหม่เข้าใจว่าน้องๆทุกคนคงจะรู้จักกันมากขึ้นนะฮะซึ่งตอนนี้เวลาเรา search เข้าไปทางสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็จะเห็นเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook นะฮะ IG นะฮะหรือว่า Twitter ต่างๆนะสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไปถึงน้องๆเยาวชนฮะว่า เราเป็นเยาวชนวันนี้เนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะต้องเรียนนะมีหน้าที่ที่จะต้องเดินทางไปสู่เป้าหมาย เพื่อจะกลายเป็น กำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศ หรือว่าในการที่จะเติบโตไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไป บุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่ทราบนะฮะก็คือมีนิโคติน ซึ่งนิโคตินเนี่ยเวลาเรานำเข้าสู่ร่างกายนะจะเป็นอันตรายกับร่างกายมาก เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยเวลา สูบนิโคตินเข้าไปในร่างกาย นิโคตินเนี่ยจะไปขัดขวางการเจริญเติบโตในหลาย ๆ ด้านเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการทำงานของสมองนะมีผลทำให้เราเนี่ยคิดช้าหงุดหงิดในระหว่างเรียน หรือว่ามีผลทำให้ หลาย ๆ อย่างในร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมวัยด้วย ดังนั้นแล้ววันนี้อยากฝากให้น้อง ๆ ทุกคนนะดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ในการเรียนทำหน้าที่เพื่อเราจะเติบโตไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เพื่อเราใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสุขต่อไปครับ
น้องๆครับ เอาแบบพี่รอนบอกเลยนะครับ เด็กดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
คนรู้จักแล้วนะว่าจริงๆแล้วนะวันนี้เนี่ยในบ้านเราในถิ่นที่เราอยู่เนี่ยมีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่เยอะมากถูกไหมฮะ บุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ นะบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ ที่เข้ามาแทนที่ผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบเดิมๆที่เรารู้จักก็คือบุหรี่อะไรครับ บุหรี่มวนถูกต้องเลยนะดูนะนี่คือสิ่งที่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจะไม่รู้เลย ว่ามันคือบุหรี่ไฟฟ้าที่อยู่ในซองนี้รู้อยากลองอยากสัมผัสอยากใช้ด้วยวัยของน้องๆเอง ด้วยวัยของน้องๆเอง และอะไรรู้ไหมฮะเวลาเรารู้สึกว่าเราอยากรู้อยากลองอยากใช้โอ้ยอยากจะสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะลืมอะไร ลืมว่าสิ่งนั้นอันตรายหรือไม่
ครับท่านผู้ชมครับทุกครั้งถ้าเรานึกถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เราก็คงเห็นภาพของการเข้าจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ตามที่ต่างๆครับ แต่วันนี้ครับอีกภาพหนึ่งของทางสคบครับ ลงพื้นที่ให้ความรู้กับนักเรียนยังโรงเรียนต่างๆครับ สวัสดีครับคุณหลิงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้อยากจะให้พูดถึงสคบในอีกแง่มุมหนึ่งครับ
ค่ะ ในส่วนของสคบนะคะก็ นอกจากการที่เราออกคำสั่งว่าเป็นสิ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าอันตรายแล้วเนี่ยเรามีการออกตรวจจับนะคะ ตามแหล่งต่างๆ ที่มีการจำหน่ายนะคะ แล้วก็แหล่งผลิต ในขณะเดียวกันเราก็มีการให้ความรู้ลงพื้นที่ให้ความรู้กับ เยาวชนนะคะ กับประชาชนที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคนะคะ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ได้มาร่วมกันลงพื้นที่ในส่วนของเด็กนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะคะค่ะ
ครับและนี่คืออีกหนึ่งหน้าที่ของสคบนะครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับน้องๆที่เขาชนะเลิศในการประกวดวาดภาพในเรื่องของการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าน้องๆเขามีแรงบันดาลใจอย่างไรถึงได้วาดภาพนี้ขึ้นมาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกรัตน์พิมพ์ทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจในการทำป้ายนี้ขึ้นมานะคะ ที่พวกเราสองคนทำป้ายนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากให้ผู้คนทั่วโลกค่ะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ เพราะว่ายาเสพติดนี้ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับและนี่คือ สื่อความหมายที่น้องเขาสื่อมายังภาพนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมรายล้อมน้องๆสวยๆ ชุดนี้นะครับคือ High Girl นะครับเป็นชุดทีม Cover Dance ของชมรม Cover Dance Anti Smoking Thailand ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ อ้าวละวันนี้น้องๆมายังโรงเรียนเคหะทุ่งสองห้องวิทยา 2มีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากกับน้องๆที่นี่บ้าง
จริงๆเทคนิคในการเต้นมันหลากหลายมากเลยค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ เรียนรู้พื้นฐานของการเต้นให้ดีการใช้กล้ามเนื้อต่างๆค่ะในวันนี้เราก็เตรียมเพลง Pink Venom ของ Blackpink มาเป็นท่าพื้นฐานที่จะใช้สอนน้องๆแล้วก็สอนเรื่องการใช้กล้ามเนื้อการควบคุมกล้ามเนื้อค่ะ
เอาละครับคงอยากจะดูน้องๆชุดนี้เต้นกันแล้วใช่ไหมครับตามผมมาครับที่บนเวทีของเคหะทุ่งสองห้องวิทยา 2ครับ
ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน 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 ชอบไปชอบไปโรงเรียน